เมนูแต่ละจานคืออลังการมาก ร้านอาหารใน Jurassic World Fossil and Flame Restaurant ใครมาที่เอเชียทีคชมไดโนเสาร์ที่ Jurassic World แล้ว มาทานอาหารกันที่ร้านนี้ด้านบนนะครับ บรรยากาศก็คือดีมาก ต้องขึ้นมาทานเลย ประเดิมกันที่จานแรก โฟร์ตี้ เอส อาร์ Slow Smoke บี บี คิว Beef Short Rib เนื้อนุ่มละมุนมากครับจานนี้ Tree Top Nacho Tower เมนูนี้เสิร์ฟเป็นชั้นๆของตอร์ติยาสลับกับซัลซ่าหมูฉีกและราดชีสอาลาเปโยครับกรอบแล้วก็รสชาติเข้ากันครับ ต้องลองเลย จานนี้ Fossil Burger จะเลือกเป็นหมูหรือเนื้อก็ได้นะ จานนี้พิซซ่ากะเพราครับ เป็นพิซซ่าแป้งบาง และไฮไลท์ของเรานะครับ คือ grilled baby corn ข้าวโพดอ่อนย่างมาทั้งฝักเสิร์ฟกันมาแบบไฟลุกแบบนี้เลย ส่วนเมนูน้ำก็มาตามธีมนะ มีให้เลือกหลายอย่างหลายเมนูเลย แต่ละแก้วจะมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไปลองมาสั่งดูนะ และมาทานที่นี่แล้วก็ห้ามพลาดเลยนะครับ โดยเฉพาะของหวาน เด็กๆน่าจะชอบ อันนี้ The Dig Site เสิร์ฟมาเป็นกล่องพร้อมอุปกรณ์ให้เราขุดหาฟอสซิล เป็นคุกกี้โครงกระดูกไดโนเสาร์ครับ จานที่แนะนำ Molten Chocolate Egg เอาช้อนมาทุบไข่แบบนี้เลยนะ เจอกับ dark choc brownie ราดช็อกโกแลตครับสายช็อกเนี่ยต้องลองเลยอันหน้ายังมีไอศครีมด้วยนะท็อปปิ้งได้เองเลยนะครับ เด็กๆก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบลองมาสั่งกันดูนะ ตอนเที่ยงเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสามตอนเย็นร้านเปิดห้าโมงถึงเที่ยงคืนนะมากันเลยครับที่ Fossil and Flame Restaurant